สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับฟิสิกส์ by ครูโน้ตนะครับ ก็อันนี้เป็น ถ้าเป็น episode ก็เป็น episode ที่ สาม ของเรื่องคลื่นนะครับ ต่อจากเรื่องที่แล้ว เรื่องที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเฟสไป นะครับ ในเรื่องของเฟสนั้นสัญลักษณ์ที่เราใช้ตัวนี้ครับ ตัว phi นะครับ เราก็เรียนไปแล้วล่ะเฟสมันก็คือมุมบนหน้าคลื่นหรือว่าเป็นมุมที่บอกตำแหน่งของคลื่นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เรายังคงต้องจำได้ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่าง v นะครับ แล้วก็ lambda f นะครับ โดยที่ครูให้จำเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้เนาะนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราจำเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ก็จะดูง่ายนะครับ โดยที่ v ก็จะหาจาก lambda คูณ f ถ้าครูจะหาตัว lambda lambda ก็จะเท่ากับ v ส่วนด้วย f ถ้าครูจะหาตัว f ก็จะเท่ากับ v ส่วนด้วย lambda อันนี้เราคงจำได้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าคลื่นแล้วก็การซ้อนทับกันของคลื่น หน้าคลื่นคืออะไรนะครับ หน้าคลื่นเขาบอกว่าคือเส้นที่ลากผ่านตำแหน่งบนคลื่นลูกเดียวกันครับที่มีเฟสตรงกัน และเราคงจำได้แล้วครับว่าเฟสตรงกัน ก็คือตำแหน่งที่มีการกระจัดเท่ากันทั้งขนาดและทิศทาง นะครับ หน้าคลื่นนั้นที่ครูจะสอนจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือหน้าคลื่นแบบแรกเราเรียกว่าหน้าคลื่นตรงหรือว่าหน้าคลื่นระนาบ นะครับ อีกอันหนึ่งเราเรียกว่าหน้าคลื่น นะครับ วงกลม หน้าคลื่นวงกลม หน้าคลื่นระนาบเป็นยังไงนะครับ ก็ดูจากรูปนี้พอมองออกไหม ถ้าสมมุติว่าเรามองในสองมิติเราจะเห็นว่าอันนี้คือคลื่นของเราครับ อันนี้คือคลื่นของเรา คลื่นก็จะวิ่งไปแบบนี้ อันนี้คือมองในสองมิติ แต่พอมองใน สามมิตินะครับ เราก็จะเห็นคลื่นแบบนี้ นะครับ เป็นภาพตัดขวางมา ผมก็วาดมาประมาณนี้ นะครับ อ่ะ นะครับ สังเกตครับ ครูลากเส้นนะครับ ครูลากเส้นจากบริเวณที่เป็นสันคลื่นเหมือนกันมาหากันปึ๊บแบบนี้ครับ ลากเส้นบริเวณสันคลื่นมาหากันปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้ครับ แล้วก็แบบนี้ นะครับ บริเวณไอ้สันคลื่นที่ครูลากตรงนี้แหละ นะครับ ที่ครูลากตรงนี้นะ เราเรียกมันว่าหน้าคลื่น นะครับ เราเรียกมันว่าหน้าคลื่น นะครับกดลงมานิดนึง นะครับ อ่ะ นะครับครูเรียกมันว่าหน้าคลื่น อันนี้คือเรามองจากด้านข้างเข้าไป ถูกไหม แต่ถ้าครูเกิดไปมองจากข้างบนลงมาเลยนะครับ มองจากข้างบนลูกนี้ลงมาเลยนะครับ มองจากด้านบนลงมาเนี่ยนะ นะครับ ภาพที่เราจะเห็น เราจะเห็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ฟืบ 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 ฟืบแบบนี้ครับ ถูกไหมนะครับอันเนี้ยตัวที่เราเขียนตรงนี้ครูเรียกมันว่า เราเรียกมันว่าหน้าคลื่นครับ หน้าคลื่นแบบนี้เราจะเรียกมันว่าหน้าคลื่นตรงหรือว่าหน้าคลื่นระนาบก็ได้ นะครับหน้าคลื่นตรงหรือว่าหน้าคลื่นระนาบก็ได้ สังเกตอีกอย่างหนึ่งครับถ้าครูวัดจากตรงนี้เนาะนะครับไปจนถึงตรงนี้ นะครับวัดจากนี้ไปถึงตรงนี้เนาะคือวัดจากสันคลื่นลูกหนึ่ง นะครับไปถึงสันคลื่นอีกลูกหนึ่ง ตัวนี้เราเรียกมันว่าแลมด้าครับความยาวคลื่น นะครับเหมือนกันเห็นไหมถ้าครูวัดจากสันคลื่นลูกนี้ถึงสันคลื่นลูกนี้ตัวนี้ก็คือแลมด้าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวาดหน้าคลื่นระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นแต่ละตัวมันคือความยาวของคลื่นหรือว่าแลมด้านั่นเอง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นหน้าคลื่นของครูก็เลยจะมีสองแบบอย่างที่บอกครับ ก็คือมีหน้าคลื่นแบบนี้ นะครับหน้าคลื่นแบบนี้ขยายให้เต็มหน้าจอนิดนึงนะครับอ่ะหน้าคลื่นระนาบเวลาวาดก็วาดประมาณนี้เลย นะครับหน้าคลื่นระนาบ โอเคเนาะนะครับเวลาวาดหน้าคลื่นระนาบเนี่ยเราสามารถวาดเส้นตรงครับที่ตั้งฉากกับหน้าคลื่นแบบนี้ด้วย ไอ้เส้นตรงที่ลาก ตั้งฉากกับหน้าคลื่นที่เราวาดเนี่ยนะครับตัวนี้เราเรียกว่าทิศของคลื่น นะครับโดยปกติเวลาเราวาดทิศคลื่นทิศคลื่นนั้นจะต้องตั้งฉากกับหน้าคลื่นเสมอ นะครับจะต้องตั้งฉากกับหน้าคลื่นเสมออันนี้คือหน้าคลื่นระนาบหรือหน้าคลื่นตรง นะครับแต่ถ้าเกิดคลื่นของเราเป็นวงกลมเหมือนกับโยนก้อนหินลงไปในน้ำถูกไหมเวลาวาดหน้าคลื่นของมันครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับคลื่นก็จะแผ่ออกไป แผ่ออกไปนะครับจริงๆมันเท่ากันเนาะ นะครับ เท่ากันแบบนี้โอเคแบบนี้เนาะแล้วเราสามารถวาดทิศคลื่นได้ด้วยนะครับทิศคลื่นก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะออกไป นะครับออกไปทุกด้านเลยนะครับก็คือคลื่นของเรามันก็จะแผ่ออกไปทุกทิศทุกทางนั่นเอง นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นหน้าคลื่นวงกลมระยะระหว่างหน้าคลื่นตรงนี้ครับ นะระยะระหว่างหน้าคลื่นตรงนี้ อันนี้ก็คือตัวแลมด้าเหมือนกันความยาวคลื่นเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ครูก็จะไม่วาดคลื่นหน้าตาแบบนี้ละนะครับไม่ค่อยวาดละนะครับครูก็จะวาดแค่หน้าคลื่นอย่างเดียวเราก็ต้องเข้าใจว่าหน้าคลื่นที่เราวาดเวลาวัดจากนี่ถึงนี่คือตัวแลมด้านะนะครับบริเวณลูกหัวลูกศรที่ชี้ไปบอกถึงทิศคลื่นนั่นเองโอเคเนาะเดี๋ยวเวลาเราเรียนเรื่องอื่นครูก็จะพยายาม จะวาดเฉพาะหน้าคลื่นจะได้ไม่ต้องวาดคลื่นแบบนี้นะครับจะได้ไม่ยุ่งยาก โอเคเพราะฉะนั้นเรารู้จักละหน้าคลื่นอีกหนึ่งอันที่ต้องรู้จักก่อนที่จะไปเรียนคุณสมบัติของคลื่นนะครับคืออะไรนะครับก็คือเรื่องของการซ้อนทับกันของคลื่น สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาสู่ช่วง Physics Challenge เหมือนเดิมนะครับ ก็คำถามวันนี้ง่ายนิดเดียวครับ นี่ที่ครูถืออยู่ครับสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันนะครับคำถามวันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ถามเลยครับ คลื่นครับที่ใช้ในการสื่อสารผ่านโทรศัพท์ตัวนี้ครับ เป็นคลื่นอะไรครับนะใบ้ให้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแต่แม่เหล็กไฟฟ้ามีอยู่เจ็ดตัวเนาะคลื่นอะไรครับพร้อมอธิบายเหตุผลประกอบ โดยการระบุเชื่องช่วงคลื่นนะครับที่ใช้กับโทรศัพท์มาใต้คอมเมนต์นี้ครับก็กติกาเหมือนเดิมนะครับสามสิบคนแรกครับอันนี้เน้นความไวนะครับสามสิบคนแรกที่ตอบถูกระบุชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็ตอบมาครับโทรศัพท์ใช้คลื่นอะไรช่วงความถี่เท่าไหร่ครับสวัสดีครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซ้อนทับกันของคลื่นนะครับการซ้อนทับกันของคลื่นเนี่ยนะครับจะมีหลักในการซ้อนทับกันอยู่การซ้อนทับกันของคลื่นเราจะเรียกว่าการซ้อนทับกันแบบ superposition superposition เป็นยังไงนะครับก็คือเขาบอกว่าเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามมีคลื่นตั้งแต่สองขบวนมาพบกันแล้วจะเกิดการรวมกันโดยการรวมกันครับการกระจัดของมันจะรวมกันหมายความว่าการกระจัดของคลื่นอันใหม่จะได้จากการที่เอาการกระจัดของทั้งสองตัวนั้นมารวมกันแล้วนะครับแต่ว่าเวลาที่มันเคลื่อนที่มาเจอกันเรียบร้อยนะครับหลังจากมันเจอกันมันก็จะแยกย้ายกันไปตามปกตินะครับมาดูการซ้อนทับกันของคลื่นนะครับครูก็มีคลื่นอยู่สองขบวนนะครับอันนี้เป็นคลื่นขบวนที่หนึ่งนะครับนะไปดูการซ้อนทับกันแบบเสริมก่อนเนาะนะครับอ่าคลื่นขบวนที่หนึ่งนะครับกำลังวิ่งเข้ามาในขณะเดียวกันครับคลื่นขบวนที่สองก็กำลังวิ่งเข้ามาเหมือนกันสองขบวนนี้กำลังวิ่งเข้าหากันการซ้อนทับกันแบบเสริมเนี่ยมันมีเงื่อนไขก็คือนะครับคลื่นที่มารวมกันจะต้องมีเฟสครับตรงกันคำว่ามีเฟสตรงกันนั้นหมายความว่าไงสันคลื่นเจอกับสันคลื่นแบบนี้เราเรียกว่าตรงกันนะสันบวกกับสันคลื่นหรือว่าท้องคลื่นไปเจอกับท้องคลื่นแบบนี้เราก็เรียกว่าเฟสตรงกันอันนี้คือจังหวะที่มันกำลังวิ่งเข้าหากันคลื่นขบวนที่หนึ่งนะครับกับคลื่นขบวนที่สอง หนึ่งอันนี้สองเวลามันรวมกันเกิดอะไรขึ้นครับเวลามันรวมกันนั้นคลื่นจะเกิดการซ้อนทับกันครับนะคลื่นจะเกิดการซ้อนทับกันสังเกตนะคือว่าสองสีเลยรวมกันนะครับโดยที่เอาแอมพลิจูดของคลื่นแต่ละตัวอันนี้ก็คือ เอ หนึ่ง แล้วกันนะครับส่วนตรงนี้คือ เอ สอง นะครับเวลารวมเป็นคลื่นอันใหม่เนี่ยแอมพลิจูดของมันนะครับจะได้จากการเอา เอ หนึ่ง ไปบวกกับ เอ สอง เลย นะครับก็คือแอมพลิจูดจะเพิ่มขึ้น นะครับจากเดิมโดยการบวกกันแต่หลังจากมันชนกันเสร็จเรียบร้อย นะครับหลังจากมันชนกันเสร็จเรียบร้อย นะพอดีครูอาจจะวาดรูปคลื่นไม่เท่ากันเนาะนะครับแต่จริงๆถ้าไปดูใน รูปในอินเทอร์เน็ตเราจะเห็นภาพที่ค่อนข้างสวยงามอันนี้ของครูก็สวยงามในระดับหนึ่งของครูเนาะนะครับอ่ะนะครับคลื่นก็จะแยกย้ายกันออกไปขบวนที่หนึ่งก็จะวิ่งไปด้านนี้ส่วนขบวนที่สองก็จะวิ่งไปด้านนี้ นะครับ นะสังเกตว่า เมื่อมันแยกทางกันไปแล้วเนี่ยแอมพลิจูดของมันก็จะกลับมาเท่าเดิมอันนี้ก็เป็น เอ สอง ส่วนตรงนี้ก็เป็น เอ หนึ่ง นะครับอันนี้เราเรียกว่าการรวมกันแบบเสริมแอมพลิจูดของคลื่นจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โอเคนะครับแอมพลิจูดของคลื่นจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ไปดูแบบอีกแบบหนึ่งครับเราเรียกว่าการรวมกันแบบหักล้างหรือว่าการซ้อนทับกันแบบหักล้าง การซ้อนทับกันแบบหักล้างเนี่ยจะเกิดในกรณีที่มันมีเฟสครับ ตรงข้ามกัน นะครับเฟสตรงข้ามกันยกตัวอย่างเช่นอะไรเช่นสันคลื่นไปเจอกับท้องคลื่น นะครับหรือว่าท้องคลื่นไปเจอกับสันคลื่นแบบนี้ นะครับอันนี้จะมีเฟสตรงข้ามกันอ่ะไปดูรูปกันบ้างยกตัวอย่างเช่นครูโน้ตเอาอันที่หนึ่งครับวิ่งเข้ามาครับอันนี้คือ แอมพลิจูด เอ หนึ่ง ของครู นะครับไปเจอกับคลื่นขบวนที่สองครับ นะแต่สังเกตอีกอันหนึ่งจะเป็นท้องคลื่นมานะครับอันนี้แอมพลิจูดตรงนี้ก็จะเป็น เอ สอง คลื่นสองขบวนนี้มารวมกัน เวลามารวมกันครับมันจะเอาแอมพลิจูดมารวมกันด้วยนะครับคลื่นก็จะประมาณแบบนี้ นะครับอันนี้ถ้าสองคลื่นนั้นมีแอมพลิจูดเท่ากันเลย นี่ นะครับก็คือคลื่นขบวนแรกเนี่ย รูปคลื่นมันจะประมาณนี้ นะครับอันที่สอง มันประมาณนี้ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตาม เอ หนึ่ง นั้นเท่ากับ เอ สอง เนาะ คลื่นนั้นจะหายไปเลยครับนี่เห็นไหม ตรงนี้หายไปเลย นะครับหายไปเลยเรียบไปเลย นะครับแอมพลิจูดมันหักล้างกันนั่นเอง แต่หลังจากที่มันชนกันเสร็จนะครับมันก็จะแยกย้ายกันไป นะครับ เอ หนึ่ง ก็จะไปด้านนี้ แอมพลิจูดเท่าเดิมเนาะนะครับแต่กูอาจจะวาดไม่เท่าไม่เป็นไรเนาะ นะครับแต่เราเข้าใจแล้วกันอันนี้ก็ เอ สอง ก็จะวิ่งไปด้านนี้ นะครับโอเคเนาะอันนี้เราเรียกว่าการซ้อนทับกันแบบหักล้างถ้าเป็นแบบเสริม ก็ง่ายๆครับแอมพลิจูดของมันก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าเป็นแบบหักล้างครับแอมพลิจูดของมันก็จะเล็กลงกว่าเดิมเท่านั้นเอง นะครับโอเคเนาะอันนี้เราเรียกว่าการซ้อนทับกันของคลื่นทั้งสองแบบอันนี้เราจะไปใช้ประโยชน์ในเกี่ยวกับเรื่องของ การแทรกสอดของคลื่นด้วยนะครับก็เลยต้องสอนก่อน โอเคเนาะ คราวนี้อันถัดไปที่เราจะต้องรู้จักนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของคลื่นนะครับคุณสมบัติของคลื่นนั้นจะมีอยู่ด้วยกันสี่ประการด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งครับก็เป็นการสะท้อน คลื่นสามารถสะท้อนได้ นะครับคุณสมบัติข้อที่สองครับคลื่นจะต้องมีการหักเหได้ นะครับคุณสมบัติข้อที่สามครับคลื่นนั้นจะต้องสามารถแทรกสอดได้ คุณสมบัติข้อที่สี่ครับ คลื่นนั้นจะต้อง นะครับเลี้ยวเบนได้ นะครับเพราะฉะนั้นคลื่นจะมีคุณสมบัติอยู่ด้วยกันสี่ประการแต่ในสี่ประการนี้นะครับสองประการแรก นะครับทั้งหมดอะก็คือสมบัติของคลื่นหมดละนะครับแต่สองอันแรกเนี่ย นะครับทั้งคลื่น แล้วก็อนุภาคเนี่ย ทำได้เหมือนกันเลย นะครับแต่คุณสมบัติสองข้อหลังตัวนี้ นะครับเราเรียกว่าสมบัติ เฉพาะคลื่น นะครับอันนี้คือข้อควรทราบของเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าการเคลื่อนที่นั้นสามารถแทรกสอดกันได้สามารถเลี้ยวเบนได้ นั่นคือการเคลื่อนที่แบบคลื่นละ นะครับนั่นคือคุณสมบัติของคลื่นโอเคเนาะ เราก็ไล่เรียนไปทีละอันเลยนะครับอันแรกครับเป็นการสะท้อน นะครับของคลื่นนะครับการสะท้อนหมายถึงอะไร นะครับการสะท้อนของคลื่นเนี่ยนะครับหมายถึงการที่คลื่นครับ เคลื่อนที่ไป ตกกระทบ สิ่งกีดขวางครับ นะเป็นสิ่งกีดขวางนะครับแล้ว สะท้อนครับ กลับ ในตัวกลางเดิม นะครับด้วย อัตราเร็วเท่าเดิม นะครับมันก็เรียกว่าการสะท้อน ก็หมายความว่าเวลาคลื่นนั้นวิ่งไปครับวิ่งไป นะครับคลื่นวิ่งไปด้านนี้นะครับอันนี้คือวาดทิศคลื่นเนาะนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าคลื่น นะครับวิ่งไปตกกระทบปึ้งแบบนี้ มันก็จะเกิดการสะท้อนออกมาครับอันนี้ก็เป็นหน้าคลื่นที่มันสะท้อนออกมานะครับ วาดเบี้ยวมาก นะครับสะท้อนออกมานะครับอันนี้ก็เป็นทิศคลื่นที่มันสะท้อนออกมา โอเคนะครับแต่การสะท้อนนั้นมีคุณสมบัติครับเขาบอกว่าการสะท้อนนั้นจะต้องเป็นไปตามกฎที่เราเรียกว่ากฎการสะท้อน เรียกว่ากฎการสะท้อนกฎการสะท้อนมีด้วยกันสองข้อ ข้อที่หนึ่ง นะครับเขาบอกว่ามุมตกกระทบครับ ต้องเท่ากับมุมสะท้อน มุมตกกระทบดูตรงไหนครับ อันนี้คลื่นตกกระทบที่วิ่งเข้ามา หน้าเป็นทิศคลื่นเนาะนะครับ ถ้าเราวัดระหว่างมุมที่ทิศคลื่นแบบนี้ ทำกับเส้นตรงกลางนี้ เส้นตรงกลางเราเรียกว่าเส้นแนวฉากก็ได้ หรือเรียกว่าเส้นปกติก็ได้ เส้นปกติเนี่ยนะ นะครับ มุมที่ทำตรงนี้แหละครับ เราเรียกว่ามุมตกกระทบ ครูจะใช้เป็นเซตาไอ นะครับ ในขณะที่มุมสะท้อนดูตรงไหน มุมสะท้อนก็จะวิ่งลากทิศของคลื่นที่สะท้อนออกไป ทำกับเส้นปกติเหมือนกัน ตัวนี้ครูเรียกว่าเซตา อาร์ ตามกฎการสะท้อนมุมตกกระทบเซตา ไอ ต้องเท่ากับมุมสะท้อนเซตา อาร์ เสมอครับ นะจะต้องเท่ากันเสมอ โอเคนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะ อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่ง คราวนี้กฎข้อที่สองครับ เขาบอกว่าคลื่น ตกกระทบ นะ คลื่นสะท้อน นะครับ และเส้นปกติ ต้องอยู่ ในระนาบเดียวกัน หมายความว่า คลื่นตกกระทบ คลื่นสะท้อน และเส้นปกตินะครับ คลื่นตกกระทบ คลื่นสะท้อน และเส้นปกติเนาะ ต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน คืออยู่ในระนาบของกระดาษ ไม่สามารถแบบว่า เอ่อ วิ่งมาแบบนี้นะครับ วิ่งมาเข้ามาแบบนี้เนาะ แล้วพุ่งออกไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันอยู่คนละระนาบไม่ได้นะ ต้องเป็นไปตามกฎการสะท้อน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นกฎการสะท้อนมีอยู่สองข้อ เดี๋ยวเราจะใช้หลายเรื่องมากเลยนะครับ ใช้ทั้งเรื่องของเสียง และใช้ทั้งเรื่องของแสงด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้คุณสมบัติที่เราควรจะรู้คร่าวๆนะครับ ครูก็เขียนไว้ให้นะครับ ก็คือการสะท้อนต้องเป็นไปตามกฎการสะท้อนเสมอ นะครับ อันที่สอง คลื่นหน้าตรงครับ นะ ตกกระทบกับคลื่นหน้าตรงจะได้คลื่นหน้าตรง อันนี้หมายความว่าไง นะครับ อันนี้หมายความว่าถ้าเรามีคลื่นหน้าตรง นะครับ แบบนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งเข้าไป ตกกระทบกับสิ่งกีดขวางที่เป็นหน้าตรง ตอนมันสะท้อนออกมา มันก็จะต้องเป็นหน้าตรงแบบนี้ด้วย โอเคเนาะ อันนี้คือแบบแรก สะท้อนที่เป็นคลื่นหน้าตรง นะครับ อันที่สอง ถ้าเกิดคลื่นวงกลมกระทบกับคลื่นหน้าตรง จะได้ออกมาเป็นคลื่นวงกลม หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดครู มีคลื่นวงกลม นะครับ มีคลื่นวงกลมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เข้าไป ตกกระทบกับสิ่งกีดขวางหน้าตรง เวลาตอนมันออกมา นะครับมันก็จะเป็นคลื่นวงกลมด้วยก็จะออกมาแบบนี้ เข้าไปวงกลมออกมาก็วงกลม นะครับ นะถัดไป ถ้าในกรณีที่เป็น นะครับ คลื่นหน้าตรงตกกระทบผิวโค้งเว้าสะท้อนออกมาครับจะเป็นคลื่นหน้าตรงโดยที่จะเป็นเออขอโทษครับเป็นคลื่นวงกลมที่ออกจากจุดโฟกัส นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเกิดครูมีคลื่นหน้าตรงแบบนี้ เข้าไป นะครับเข้าไปตกกระทบกับ ผิวสะท้อนที่เป็นโค้งเว้า เวลาที่มันออกมานะครับมันจะออกมาเป็นคลื่นวงกลมครับแบบนี้ นะโดยที่จุดโฟกัสจะเป็นจุดศูนย์กลางของ คลื่นวงกลมที่มันออกมา โอเคนะครับอันนี้ก็คือข้อนี้เนาะ นะครับถัดไป สุดท้าย ที่เราสรุปได้อีกหนึ่งข้อก็คือ นะครับในกรณีที่เป็นคลื่นวงกลมครับ นะ วิ่งไปตกกระทบกับแผ่นที่เป็นโค้งเว้า นะครับเวลาสะท้อนออกมามันจะออกมาเป็นคลื่นหน้าตรง นะครับหมายความว่ายังไงถ้าเกิดเรามีคลื่นวงกลมครับ นะครับวิ่งเข้าไปตกกระทบกับพื้นผิวที่เป็นลักษณะของโค้งเว้า เวลาที่มันออกมานะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะของคลื่นหน้าตรง แบบนี้ โอเคนะออกมาเป็นคลื่นหน้าอันนี้ก็เลยเป็นการสะท้อนนะครับเวลาที่มันเป็นพื้นผิวลักษณะต่างๆกัน นะครับคราวนี้ไปดูต่อนะครับเป็นเกี่ยวกับการสะท้อนของคลื่นในเส้นเชือก การสะท้อนของคลื่นในเส้นเชือกเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับแบบแรกครูเรียกว่าการสะท้อนที่มันเป็นลักษณะของปลายตรึง นะครับลักษณะของปลายตรึงปลายตรึงนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ อ่ะครูวาดรูปให้ดู นะครับครูก็มีต้นเสาอยู่แล้วกันเนาะมีต้นเสาอยู่นะครับหนึ่งอันหลังจากนั้นครูก็เอาเชือกมาผูกไว้เชือกของครูสีน้ำเงินแล้วกันปั๊บเข้าไปตรงนี้ ผูกไว้ตรงนี้เลย นะครับผูกไว้แน่นๆเลยนะนะครับผูกไว้แน่นๆเลยหลังจากนั้นครูสะบัดปลายเชือกครับให้เกิดคลื่นขึ้นมาลูกหนึ่ง นะครับให้เกิดคลื่นขึ้นมาลูกหนึ่ง นะครับหน้าตาคลื่นครูก็ประมาณนี้ฟับโอ้โห เป็นเหลี่ยมใช่ นะครับ อ่ะแบบนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรพอได้นะครับอ่ะคลื่นวิ่งเข้าไปแบบนี้ครับ ตกกระทบ เวลาตกกระทบวิ่งไปชนกับต้นเสาปุ๊บแล้วเด้งออกมาแล้ววิ่งไปเนี่ยนะชนกับต้นเสาตึ้มแล้วเด้งออกมาเด้งออกมาเป็นไง นะครับหน้าตาของคลื่นที่มันเด้งออกมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ วาดเป็น แบบนี้แล้วกันนะครับโอเค อ่ะโอเค นะครับคลื่นที่มันวิ่งออกมาก็จะเป็นแบบนี้อ๋อขอโทษครับ เราก็มั่วเลยนะครับ นี่ อ่ะ นี่คือคลื่นที่มันวิ่งออกมา คลื่นที่มันวิ่งออกมาเนี่ยจริงๆมันไซส์เท่าเดิมเนาะแต่ครูโน้ตวาดไม่เท่าเดิมเองนะครับขออนุญาตวาดใหม่อีกทีนะครับเพื่อให้มันเท่าเดิมเนาะ นะครับอ่ะประมาณนี้ ใกล้เคียงกับของเดิม นะครับเวลาที่มันสะท้อนปลายตึงครับวิ่งเข้าไปชนกับเชือกที่ผูกกับต้นเสาไว้แน่นๆนะครับมันจะเกิดการสะท้อนแบบกลับเฟส นะครับเกิดการ สะท้อนครับ กลับเฟส กลับเฟสหรือว่าเฟสตรงข้ามนั่นเอง นะครับเฟสตรงข้าม นะครับ เราคงจำได้ถ้าเฟสตรงข้ามมุมเฟสมันจะต่างกันเท่าไหร่ นะครับนะเฟสมันก็จะต่างกัน พายครับหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นี่ครับนี่คือลักษณะของการสะท้อนปลายตึง เข้าไปเป็นสันคลื่น นะครับเข้าไปเป็นสันคลื่นแบบนี้ เชื้อ ตอนออกมาจะเปลี่ยนไปเป็นท้องคลื่น นะครับเราเรียกการสะท้อนแบบนี้ว่าการสะท้อนกลับเฟสนั่นเองนะครับไปดูถัดมาถ้าในกรณีที่เป็นปลายอิสระบ้าง ปลายอิสระนั้นเป็นยังไงนะครับผมก็มีต้นเสาเหมือนเดิม นะครับมีต้นเสาเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าเชือก ครูก็ผูกเชือกไว้นะครับแต่เชือกของครูนั้น ครูจะผูกไว้แบบหลวมๆนะครับผูกไว้แบบหลวมๆแบบนี้ นะครับขออนุญาตวาดใหม่อีกที นะครับอ่ะผูกไว้แบบหลวมๆถ้าเกิดครูสะบัดปลายเชือกเข้าไป ให้เกิดคลื่นเนาะ นะครับให้เกิดคลื่น ปั๊บแบบนี้ นะครับเชือกยังผูกไว้หลวมๆอยู่ นะครับคลื่นเข้าไปแบบนี้ครับเข้าไปเป็นสันคลื่น ตอนมันออกมานะครับตอนมันออกมา หน้าตามันจะประมาณนี้ นะครับ นะ ปั๊บ พูดง่ายๆคือเข้าไปแบบไหนออกมาแบบเดิม นะครับลักษณะแบบนี้แหละเราเรียกว่าการสะท้อนปลายอิสระนะครับดังนั้นสรุปได้ว่าเวลาเชือกสะบัดเข้าไปเป็นสันคลื่นตอนออกมาจะเป็นสันคลื่นเหมือนเดิม นะครับก็คือมันจะมีการสะท้อนครับ ที่เราเรียกว่าสะท้อนเฟสเดิม นะครับหรือว่าเฟสของมันครับ ตรงกัน นะครับสะท้อนเฟสตรงกันถ้าพูดถึงมุมเฟสก็คือเฟสก็จะเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไหมอันนี้ นะครับอันนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปแค่ศูนย์องศาก็คือพูดง่ายๆไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับอันนี้เราเรียกว่าการสะท้อนของเชือกปลายอิสระปลายอิสระคือปลายผูกไว้หลวมๆแบบนี้เนาะ นะครับผูกไว้หลวมๆแบบนี้โอเค นะครับอ่ะ คราวนี้ ก็เลยมาดูโจทย์กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับมาดูโจทย์กันอีกสักนิดหนึ่ง นะครับอันแรกครับเขาบอกว่า ถ้าเชือกของเราอันนี้เนี่ยโดยปกติก็จะไม่ค่อยมีคำนวณนะเกี่ยวกับเรื่องของการสะท้อนของคลื่นเดี๋ยวจะไปมีการคำนวณในอีกส่วนหนึ่งแทน เขาบอกว่าถ้าเชือกเนี่ยผูกแน่นกับเสานะครับผูกตึงแน่นเลยนะครับชัดเลยพอผูกตึงแน่นเนี่ยเขาถามเลยครับ คลื่นตกกระทบถามว่าสะท้อนเนี่ยเฟสเปลี่ยนไปกี่องศา นะผูกแน่นครับก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมสะท้อนเฟสตรงข้าม ถัดไปครับข้อยี่สิบเขาบอกว่าคลื่นสะท้อน นะครับจะไม่เปลี่ยนเฟสเมื่อ นะครับไม่เปลี่ยนเฟสก็คือสะท้อนเฟสเดิมสะท้อนเฟสเดิมก็คือตำแหน่งของการสะท้อนเนี่ยนะครับมันจะต้องขยับได้ หรือตำแหน่งการสะท้อนของคลื่นไม่คงที่นั่นเองนะครับโอเคเนาะ ถัดไปข้อยี่สิบเอ็ด นะครับในข้อยี่สิบเอ็ดครับบอกหน้าคลื่นตรงนะครับเคลื่อนที่เข้าตกกระทบผิวสะท้อน ลาบ นะครับนะจะเกิดการสะท้อนขึ้น คลื่นที่สะท้อนออกมาจะมีเฟสเปลี่ยนไปกี่องศา ผิวสะท้อนลาบ นะครับถามว่าโจทย์ได้บอกว่ามันขยับได้ไหม ไม่มี ถูกไหมถ้าไม่มีก็ต้องสะท้อนกับเฟสครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา โอเคนะครับส่วนในอีกข้อหนึ่งข้อยี่สิบสองลองไปทำดูซิว่าเอ๊มันจะประมาณไหนนะนะครับคิดว่าน่าจะตอบได้นะครับในอันนี้โอเคเนาะ อ่ะเรียบร้อย นะครับอีกหนึ่งข้อเหมือนเดิมครับก็อยากฝากไปลองทำเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสะท้อนเอ๊ตอบข้อไหนนะเวลาคลื่นเข้าไปแบบนี้สังเกตอันนี้ไม่ได้เข้าลูกเดียวแล้วเนาะนะครับมันเข้ามาทั้งขบวนเลยนะครับเข้ามาหนึ่งลูกเต็มอ่ะไม่ได้เข้าแค่ส่วนเดียว นะครับอันนี้ก็ลองไปทำดูเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการสะท้อนกันของคลื่นนะครับคิดว่าเราน่าจะทำได้ นะครับก็ฝากเป็นการบ้านไว้แค่สองข้อวันนี้ง่ายๆด้วย นะครับก็อย่าลืมทำด้วยตัวเองเนาะนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามครูโน้ตต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปถัดไปลงมาเพื่อให้เราได้เรียนต่อนะครับตรงไหนสงสัยก็อย่างที่บอกสามารถถามนะแล้วก็อย่าลืม Physics Challenge ด้วยนะครับตอบคำถาม Physics Challenge ครูให้ด้วยนะครับก็จะมีคะแนนให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ